คุณแม่ของน้องกันนะคะ
ชื่อจริงชื่อเด็กชายกันตพล ชัยวงศาครับ เรียนอยู่ที่โรงเรียนอรพินวิทยาครับ คอร์สของ Warm Up ข้อสอบครับ
ค่ะ ตอนนี้เป็นตะลุยโจทย์อยู่ค่ะ ก็เรียนมาได้สักพักหนึ่งแล้ว น่าจะประมาณหนึ่งในสามของทั้งสองวิชาเนี่ยค่ะ ไม่ได้คิดอะไรมากก็แค่อยากจะหาที่เรียนที่จะช่วยติวให้น้องเขาเข้าใจมากขึ้นเนี่ยค่ะ แล้วก็เลยลอง search หาทาง Facebook ดู แล้วก็เลยเจอของทาง Together เนี่ยค่ะ คลิกเข้าไปดูคลิปตัวอย่างแล้วแบบคิดว่าน่าจะเหมาะกับน้อง ก็เลยเอาลองลงคอร์สแรกให้น้องก่อนเป็น warm up แล้วตอนที่น้องเขาลองเรียนน่ะเขาก็เข้าใจเยอะขึ้นจากเดิมเนี่ยค่ะ เขาเรียนที่โรงเรียนมาเขาก็ยังไม่ได้เข้าใจอะไรมาก พอมาลงเรียนคอร์ส warm up เหมือนไปทบทวนให้เขาเขาเข้าใจดีขึ้น เขาก็เลยรู้สึกสนุกกับการเรียนเยอะขึ้น ก็เลยมีการต่อคอร์สที่สองต่อเนี่ยค่ะ ตอนแรกไม่ได้คาดหวัง ยังไม่ได้วางแผนที่จะสอบเข้ามหนึ่งก็แค่อยากให้เขาเข้าใจในบทเรียนเพิ่มขึ้นเพื่อให้เขาสนุกแล้วก็ทำได้ดีขึ้นเฉยๆ แต่ตอนนี้พอเขาเริ่มเรียนมาสักระยะหนึ่งจากผลสอบเขาก็ทำได้ดีขึ้น ล่าสุดนี่ไปลงสอบวิทยาศาสตร์นานาชาติ เขาก็ทำได้ดีได้เหรียญมา แล้วก็เพื่อที่จะไปสอบรอบที่สอง เขาก็เลยภูมิใจในตัวเองว่าเขาก็เก่งขึ้นนะ เขาก็ทำได้นะ ก็เลยอ่ะในเมื่อตอนนี้ตั้งใจเรียนแล้วเราก็ทำได้ดีนะ เข้าใจมากขึ้น คุยกับน้องว่างั้นเราลองมองดูไหมว่าน้องอ่ะอยากเรียนอะไร เพราะเราลองตั้งใจให้เต็มที่แล้วลองเตรียมตัว ตอนนี้เรามีเวลาอีกหนึ่งปี ไม่ต้องเร่งว่าจะต้องอัดข้อสอบเยอะๆ เราทยอยเรียนไปเรื่อยๆ และเตรียมตัวเพื่อที่จะไปลองสอบอาจจะเป็นโรงเรียนในจังหวัดเชียงใหม่ห้องวิทย์ไหม แต่ว่าก็บอกน้องว่าไม่ต้องกดดัน ก็คือทำให้เต็มที่ไป ผลจะเป็นยังไงไม่เป็นไร ขอแค่ให้น้องตั้งใจก่อน และทำให้เต็มที่ก่อน เก็บประสบการณ์ลองสอบไปเรื่อยๆอะค่ะ เป็นเนื้อหาที่มากกว่าเนื้อหาในโรงเรียนที่เขาเรียนอีกนะคะ เพราะว่าจากที่เราเรียน Warm Up มาจะมีเทคนิคหลายอย่างที่คุณครูให้จำหรือที่จะใช้ในการสอบนะ เวลาน้องไปสอบเสร็จน้องก็จะกลับมาบอกว่าข้อสอบง่ายกว่าที่ได้เรียนอีก ทำให้เขามีความรู้มากกว่าในข้อสอบจริงๆ ควบคุมมากขึ้นเนี่ยค่ะ พอเขาเริ่มเรียนไปเขาเข้าใจโจทย์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรียนคณิตศาสตร์ หรือว่าเป็นวิทยาศาสตร์ เขาก็จะทำได้เร็วขึ้น เขาก็รู้สึกสนุกกับการเรียนมากขึ้นเนี่ยค่ะ ผลสอบออกมาก็ดีขึ้น คะแนนดีขึ้น แล้วดูแลเขามั่นใจในการสอบมากขึ้นนะคะ เขาก็เลยภูมิใจในตัวเขาเอง เขารู้สึกว่าสนุกขึ้น ก็รู้สึกมีกำลังใจในการเรียนเยอะขึ้น มันจะมีช่วงจังหวะที่ครูให้นักเรียนลองทำ แม่ก็เห็นน้องเขาคิด เขาอาจจะใช้วิธีการคิดที่หนึ่งยาวมาก แต่ผลสุดท้ายพอไปฟังคุณครูเขาเฉลยเนี่ยคำตอบก็ตรงกัน น้องก็ยังภูมิใจที่ว่าเขาก็ยังคิดได้นะว่าคำตอบเนี่ยมันตอบแบบนี้ เพียงแต่เขาอาจจะใช้เวลาเยอะ พอได้คำตอบปุ๊บแล้วไปฟังที่คุณครูเฉลยเนี่ยคุณครูจะมีเทคนิควิธีการคิดอีกแบบนึง ซึ่งใช้เวลาน้อยกว่า น้องเขาก็จะเรียนรู้วิธีใหม่ที่ช่วยทำให้น้องเขาคิดได้เร็วขึ้น ก็พยายามจะคุยกับน้องเขาว่าขอแค่วันละชั่วโมงในการเข้าเรียนสลับกันระหว่างวิทย์กับคณิตในหนึ่งอาทิตย์เจ็ดวันเนี่ยก็จะให้เขามี free day ของเขาหนึ่งวัน แต่ว่าในหกวันที่เหลือเขาต้องรับผิดชอบตัวเองคือจะต้องเข้าเรียนสม่ำเสมอ แล้วก็ถ้าเกิดวันไหนที่แม่พอมีเวลาว่างก็จะไปนั่งเรียนกับน้อง เพราะว่าบางทีก็ต้องเข้าใจเขาว่าพอเวลาเราไปเรียนออนไลน์ บางทีน้องเขาอาจจะมีวอกแวกบ้างตามวัยของเขาเนาะบางทีอาจจะไม่ได้เข้าใจบางจุดบางทีแม่ก็ต้องหาเวลาไปนั่งเรียนกับเขาอาถามเขาว่าเข้าใจไหมตรงไหนไม่เข้าใจบ้างไหนลองมาให้เขาเหมือนเขาทวนคำถามเหมือนอธิบายให้เราฟังให้มาสอนเราเขาก็จะสนุกขึ้น ก็ต้องเข้าใจเขาว่าด้วยวัยของเขาเนี่ยไม่ได้โฟกัสในเรื่องเรียนเต็มที่ค่ะเราก็ต้องช่วยเขาว่าเราจะจัดเวลายังไงน้องว่างตอนไหนน้องสะดวกตอนไหนค่ะแล้วก็บางทีก็ต้องเข้าไปนั่งเรียนกับเขาเราจะได้รู้ว่าเขาเข้าใจมากน้อยแค่ไหนเข้าใจตัวน้องเขาด้วยไม่ได้กดดันน้องเขาจนเกินไป ด้วยความที่พอซื้อคอร์สเสร็จให้น้องเขาเรียนคือด้วยความเราก็ทำงานเราก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ใจเขามากบอกเขาว่าให้เขาเรียนแค่หนึ่งชั่วโมงเขาก็ให้เขาเรียนเขาก็เรียนแต่ว่าเราหยิบข้อสอบเก่าๆมาให้เขาทำบางทีเขาทำไม่ได้ทั้งที่เขาเคยเรียนบทเรียนนี้ไปแล้วก็เลยทำให้เรารู้ว่าอ๋อการเรียนคอร์สออนไลน์แบบนี้น้องต้องพึ่งตัวเองพอสมควรแต่ว่าข้อดีก็คือน้องสามารถย้อนกลับไปฟังหรือไปเรียนทบทวนได้ถ้าเกิดน้องไม่เข้าใจแต่ว่าคนที่เป็นพ่อแม่จะต้องใส่ใจในตัวเด็กนิดนึงตอนแรกแม่ก็เข้าใจว่าให้เขาเรียนด้วยตัวของเขาเองอ่ะเขาจะเรียนได้ดีกว่าแต่พอไปนั่งเรียนกับเขาจริงๆแล้วอ่ะเขากลับสนุกกว่าเหมือนมีแม่มาเรียนเป็นเพื่อน
เวลาผมเรียนเสร็จมันก็จะมีบางเรื่องที่ผมไม่ค่อยเข้าใจ ผมก็จะเรียกแม่ให้มาช่วยครับ แม่ผมก็จะมาช่วยนั่งดูช่วยอธิบายครับ
มันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือแม่กับลูกก็ได้ใช้ช่วงเวลาด้วยกันในการเรียนด้วยนะคะเราก็จะเข้าใจเขามากขึ้นว่าเขาอ่อนตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนเขาก็จะรู้สึกสนุกขึ้นด้วยอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงสั้นๆหรือบางทีสี่สิบห้านาทีเรานั่งกับเรียนกับเขามันก็เหมือนเป็นการใช้ช่วงเวลาที่มีประโยชน์กับเขาด้วยเงี้ยค่ะ แม่ก็เคยเข้าใจมาตลอดว่าการไปเรียน onsite มันย่อมได้ผลดีกว่าการเรียนออนไลน์ด้วยความที่พอน้องเข้าไปนั่งเรียนในห้องเรียนมีคุณครูมีเพื่อนสภาพแวดล้อมมันทำให้น้องต้องตั้งใจเรียนมากขึ้นแม่ก็เลยคิดว่ามันน่าจะดีกว่าแต่ข้อจำกัดของบ้านเราเนี่ยด้วยความเราอยู่ต่างจังหวัดเราจะหาที่เรียนที่เหมาะสมกับน้องจริงๆอ่ะมันหาค่อนข้างยากจะต้องเดินทางไปเชียงใหม่มันก็ต้องมีระยะเวลาในการเดินทางมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพิ่มขึ้นมันก็เลยตัด choice พวกนี้ออกไปแล้วพอมาเจอคอร์สของทาง Together เนี่ยก็เลยลองเรียนดูแต่พอลองเรียนจริงๆอ่ะการเรียนออนไลน์แบบนี้ก็มีข้อดีหลายอย่างน้องอ่ะสามารถเลือกเวลาเรียนเมื่อไหร่ก็ได้จะกี่นาทีก็ได้เลือกเรียนได้ตลอดเวลาอยู่ที่ไหนน้องก็เรียนได้ตลอดขอแค่ว่าผู้ปกครองเนี่ยควรจะต้องใส่ใจกับน้องนิดนึงน้องเข้าเรียนตามกำหนดที่ผู้ปกครองวางไว้ไหมน้องเข้าใจมากน้อยแค่ไหนถามกับน้องด้วยเรียนร่วมกันมันมีข้อดีหลายอย่างที่ทำให้น้องเขาพัฒนาตัวเองได้บางทีน้องไม่เข้าใจบทนี้หรือว่ารอบนี้น้องจะมีสอบในเรื่องนี้น้องก็สามารถกลับไปย้อนดูคลิปของเรื่องนั้นโดยเฉพาะเพื่อเรียนได้อยู่บ้านก็ทบทวนได้น้องอาจจะยุ่งทั้งวันหรือว่าตอนก่อนจะนอนนิดหน่อยห้านาทีสิบนาทีหนึ่งข้อหนึ่งโจทย์ก็ยังได้ความรู้ของเขามา สำหรับเด็กบางคนเนี่ยเขาอาจจะจัดการของเขาได้ด้วยวัยของเขา แต่ว่าเด็กหลายๆคนเนี่ยเราจะต้องเข้าใจลูกเราก่อนเนาะว่าลูกเราเป็นคนประมาณไหน คือน้องกันเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นคนเรียนไม่เก่ง ไม่ใช่ว่าไม่สนใจการเรียนเลย เพียงแต่ว่าต้องให้เวลา support เขาด้วยอะค่ะ เพราะบางทีอะด้วยวัยของเขาเขาก็จะมีวอกแวกออกไปจากวิชาเรียนของเขา เราก็แค่แบบกระตุ้นเขาว่าสักวันละชั่วโมงนะลูกแบบไปเรียนก่อน เรายังพอมีเวลาอย่างวัยน้องกันนะเขาอยู่แค่ปห้าเขาก็ยังมีเวลาเตรียมตัวอีก เพื่อที่จะไปสอบเข้ามหนึ่งก็พยายามอธิบายเขาว่าถ้าเกิดเราไม่เตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้ถึงเวลาจะสอบเนี่ยมันจะเหนื่อยมาก เพราะว่ามันจะต้องอัดความรู้หลายๆอย่างเข้าไปเพื่อจะสอบให้ได้อย่างที่เราต้องการ ก็จะอธิบายเหตุผลให้เขาฟังเขาก็เข้าใจเหตุผลที่แม่พยายามอธิบายเขาก็ต้องประคับประคองและชี้ทางให้เขาช่วยเขา ขอบคุณคุณน้ำครูวันมากที่ทำคลิปดีๆ เปิดสอนดีๆ ให้ได้เลือกกันนะคะ อย่างที่บอกครอบครัวแม่และก็น้องกันเนี่ยด้วยความเราอยู่ต่างจังหวัดการที่เราจะหาติวเตอร์ดีๆ เพื่อให้น้องได้มีโอกาสได้เรียนเนี่ยมันก็ค่อนข้างยาก เพราะเรายังอยู่ต่างจังหวัดเนาะแต่พอไปเจอคอร์สออนไลน์แบบนี้น้องก็มีโอกาสได้เรียนเหมือนกับคนอื่นเขาต้องขอบคุณคุณน้ำครูวันตอนแรกที่เริ่มเรียนเนี่ยยังไม่มีคอร์สภาษาอังกฤษเลยเห็นว่ากำลังมีคอร์สภาษาอังกฤษแล้วแล้วน้องกันก็เริ่มสนใจแล้วอาจจะสมัครในครั้งต่อไปได้อะค่ะต้องขอบคุณคุณน้ำครูวันด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ แล้วก็ไม่มีอะไรที่เป็นปัญหา